อ้ายจื้อหยังครับผม
อ๋อ ผมจื้อวิทยาครับ
อ๋อ อยู่บ้านหยังครับ
อ๋อ ผมอยู่บ้านม่อนยะนี่
อ๋อ อยู่บ้านยะ อำเภอ
อำเภอแม่วาง
จังหวัดเชียงใหม่เนาะ
ครับ
ครับ อ้ายใจ๊ตั๋วไบโอโกรทนี่ไปพ่นหยังครับผม
อ๋อ พ่นสตรอเบอรี่ครับ
อ๋อ พ่นสตรอเบอรี่ แล้วผลเป๋นจาใดครับผม
ครับ ถือว่าค่อนข้างดีครับตั๋วนี้ครับ เพราะว่าทำหื้อหน่วยใหญ่ขึ้น แล้วก็หน่วยขยับขึ้น เป๋นเบอร์ใหญ่ เป๋นสวนนักเนาะ
อ๋อ
มันก็โอเคในระดับหนึ่งเลย เพราะว่าผมก็หาใจ๊มาเหมือนกั๋นละ ใจ๊มาต๋อนแรกๆ มาตวย แล้วก็โอเคใช้ได้เลย เพราะว่าเป๋นยาฮอร์โมนตี้แบบว่าอาหารครบเหมือนกั๋น เพราะว่าเฮาบ่ต้องจ๋ำเป๋นไปซื้ออย่างอื่นมาใจ๊ละ เพราะว่าตั๋วนี้นี่ เปิ้นบอกว่ามีครบอยู่ตังใน ผมก็เลยบอกว่า เออ อันนี้ผมบ่ต้องใจ๊ตั๋วยาอย่างอื่นเลย ผมใจ๊ตั๋วนี้อย่างเดียว คือใจ๊ได้เลย เพราะว่าหน่วยจะหน่วยเล็กก็จะเป๋นหน่วยก๋าง หน่วยก๋างก็จะเป๋นหน่วยใหญ่เนี่ย มันจะขยับไปเรื่อยๆ
อ๋อ
เพราะว่าเฮาจะได้หน่วยใหญ่เป๋นส่วนนักเนี่ย
อ๋อ
แต่ว่า แล้วต๋ามเบอร์ของสตอนี่มันก็ต้องมีเบอร์ใหญ่กลางเล็กเจียวเนาะ แต่ว่าหน่วยหมู่นั้นมันจะขยับขึ้น ถ้าใจ๊ตั๋วนี้
อ๋อ แล้วปี๋นี้ปลูกกี่ต้นครับผม
35,000 เนี่ยครับ ประมาณเนี้ย
35,000 แล้วช่วงใหม่ๆ นี่มันได้กี่ถังนี่
อ๋อ ช่วงใหม่ๆ นี่ก็ ช่วงนี้ก็ได้ประมาณสัก 30 ถึง 40 นี่ครับ
30 ถึง 40 เนาะ
ครับ
แล้วปี๋ที่แล้วเหรอ
ปี๋ที่แล้วนี่ได้อยู่ 8 9 10 12 สูงสุดก็ 12 เนี่ย
สูงสุด 12
ครับ
แสดงว่าปี๋นี้มาใจ๊ไบโอโกรท มันก็ขยับไปนักอะ
เออ รู้สึกว่าขยับไปนักเลย เพราะว่า อ๋อ รู้สึกแตกต่างกับปี๋ที่แล้วเลย
นักไปสองสามเท่าเนาะ
ครับ ประมาณนั้นครับ
อ๋อ แล้วไซส์มันก็ใหญ่ตวยเนาะ
ใหญ่ ใหญ่เพิ่มขึ้น
อ๋อ ไซส์ใหญ่เพิ่มขึ้นเนาะ
ครับ
แล้วผลมันเป๋นอย่างใด ผลงามก่อ หรือว่าจะ
เออ ผลนี่ทำหื้อผลผิวมันหนา แล้วก็เวลาหน่วยแดงเนี่ย มันจะบ่เละ
อ๋อ
คือว่าใช้ได้เลยว่า เพราะว่าเฮาได้พ่นฮอร์โมนอย่างเฮาพ่นตั๋วนี้ก็คือว่าถ้าหน่วยมันแข็งอี้เนาะ แล้วก็หน่วยแดงเนี่ย บาง ตี้แล้วมาคือมันจะเละ เฮากำกำเดียวมันก็เละละ แต่ว่าอันนี้นี่รู้สึกว่ามันแข็ง
อ๋อ
ผิวหนาตวย
อ๋อ ลูกโสมสวยก่อครับ
ลูกทรงใช้ได้เลยครับ เพราะว่าตัวนี้นี่ พ่นตัวนี้รู้สึกว่าลูกทรงใช้ได้เลย ก็แล้วสีสวยตวย
อ๋อ สีสวยตวยเนาะ
ครับ
แล้วก็มันก็แข็ง เปลือกก็หนาตวยเนาะ
เปลือกหนาตวย
บ่ช้ำง่ายเนาะ
บ่ช้ำง่าย
อ๋อ แล้วก็สรุปก็คือได้ไซส์ใหญ่ตวย ได้ปริมาณเพิ่มขึ้น
ครับ
ลูกทรงสวย แล้วก็แข็ง เปลือกหนาเนาะ
ครับ
อ๋อ ขอบคุณครับ
ครับ